เฮ้ยโยสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับอยู่กับเกม Minecraft ศูนย์จุดสี่ศูนย์นะครับนะ วันนี้ต่อกัน part ที่ต่อกัน part ที่สองนะครับต่อจาก ต่อจาก part ที่สามนะครับนะ มาเล่น part ที่สามกันนะครับนะต่อจาก part ที่สองนะที่ผมฆ่า เออแมงมุมไปนะครับนะวันนี้ผมจะมาลงเหมืองหาแร่กันนะครับโอเค จะไปตอนลุยกันเลยครับเดี๋ยวผมไปเอาดาบก่อนแป๊บนึงนะครับนะ ดาบ enchant อยู่ไหนเจอแล้วครับอ่ะโอเคลงกันเลยครับ ลงเหมืองกันนะครับวันนี้จะมาหาแร่ diamond นะครับโอเค แอปเปิลทองนี้ผมไปหาจากไหนครับว่าผมก็ใช้สูตรนะครับนะ เขาเรียกว่าสูตรอะไรครับโอเคมาเลย มาหาแร่ เดี๋ยวตู้ชิบหายเอาทางตันเออไม่เห็นไหม อืมมาหาถ่านด้วยนะครับ ผมรู้สึกเจอแร่ diamond ครับนะ แล้วผมเก็บเวลไปด้วยนะครับนะโอเค ได้ถ่านเยอะจังวะ เนี้ย เกมกาช โอ้ใช่ไหมเนี่ยโอเค คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะแค่มาหาแร่เฉยๆนะแร่ diamond ผมต้องการครับผมมีดาบ diamond นะครับนะ ก็ลงเพราะผมลงเหมืองก็เหมืองเลยครับนะวันนี้ผมจะแค่มาหาแร่ถ่านอะไรอย่างนั้นนะครับนะ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ part ที่สามหาแร่อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับโอเค แต่ ว่าเรา part อื่นๆจะไม่รบกวน part อื่นนะครับผมจะได้เล่นแบบผจญภัยนะครับโอเค ไปกันเลย ไปฝั่งนู้นบ้างครับนะ โอเคเผื่อจะมีแร่อะไร ไม่มีแฮะ ตรงนี้ เอ๊ะ อีกทางนี้ไปเรียบร้อยครับ เอาโอเค กลับขึ้นข้างบนกันเลย โจโจกันไหม โจโจ What the freak อ่า What the freaking house man โอเคแถมอีกอย่างช่วงนี้ผมมีการบ้านนะครับ ไม่ค่อยมีเวลามาแคสเท่าไหร่ครับนะ โอเค ขึ้นมาข้างบนมีใครอยู่ปะดับปรินิพพานไปซะ บอกว่าดาบอย่ามาเหยียมก็ดาบกู ดาบพุทธเทพ เอ๊ะหมดอีกแล้ว แบแบฟอง ต้องปักไว้ทั่วบริเวณที่ผมอาศัยอยู่นะครับนะไม่งั้นซอมบี้มันจะมาแดกไข่เราได้นะครับ What the freak ดับ Ender Pearls โอเค อุ๊ย อ๋อ